สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันกับ Spiral Abyss ชั้น 12 นะครับ วันนี้เวอร์ชัน 4.0 แล้วนะครับ monster นะครับก็จะดูแบบ มีความแปลกใหม่นิดนึง ด่านแรกนะครับมากุเคนกิกลับมานะครับให้ตีนะครับเป็นมากุเคนกิแบบตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะแล้วก็ข้างล่างเราจะเจอพวกลูกน้ำจ๊อกๆนะครับบนเปื้อนอยู่2ตัวนะครับแล้วก็จะมีหุ่นยนต์นะครับซึ่งเขาจะบอกว่า2ตัวเนี้ยเป็นธาตุแสงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ธาตุมืดเข้าไป stun นะครับถ้ามันจำเป็นต้อง stun นะแต่เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับยังไม่รู้ว่าจะเป็นต้องใช้หรือเปล่านะครับแล้วก็มากับฟาตุยนะครับ เม็ดน้ำแข็งนะครับส่วนด่านที่2นะครับ ก็จะมี ตัวปูลาวานะปูลาวาก็ ใช้ตัวน้ำนะครับต้องมีตัวน้ำแนะนำตัวน้ำที่เป็นตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเอกนะครับตัวเอก มันยิง stun มันยากนะครับเพราะลูกกระสุนมันจะโค้งลงมาเองนะครับแล้วต่อให้แบบเรายิงโดนมันก็ลดน้อยนะครับ ใช้ตัวน้ำตัวอื่นโดยเฉพาะตัว mage นี่จะทำลายโล่ปูได้เร็วมากนะครับ stun มันได้เร็วมากข้างล่างก็จะมีตัวของบิเชอร์ไพมัสนะครับ2ตัวนะครับไม่รู้ธาตุอะไรเดี๋ยวค่อยไปเจอนะครับส่วนด่านที่3นะครับ ข้างบนจะเป็นหุ่นยนต์นะครับซึ่งเป็นธาตุมืดนะครับข้างบนก็แบบต้องใช้ธาตุแสงนะครับในการตีนะส่วนข้างล่างนะครับเป็นไอซ์วินสูตรนะครับที่บอกว่ามันจะละเลงพร้อมกัน2ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่ยังไม่เคยตีนะครับเดี๋ยวไปลองดูก่อนนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับมากุเคนกินะครับเราก็ ใช้
记住你，可惜
Hyper Bloom อีกแล้วนะครับทุกคนครับ Hyper Bloom อีกแล้ว
智慧是帮帮忙。
ulti เข้าไปครับ ulti เข้าไปแปะแปะแปะเสร็จแล้วดาวตกครับ ตุ้มก็ให้เสร็จแล้วก็ ulti
深海的江湖。
โต๊ะก็ให้นะครับแปะแปะแปะเข้าไปแปะแปะแปะเข้าไปไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ จะเลือดลดอะไรเลยนะครับนี่ก็คือแบบไม่มี buff ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเลือดไม่มีทางลด เอาจงลี่มานะทุกคนนะแต่นี่มีตัวเลือดลดอยู่มีตัวเลือดลดอยู่แต่เป็นตัวที่แบบเราไม่ได้ใช้ damage attack อยู่แล้วนะครับเลยไม่มีประโยชน์นะครับเพราะทีม Hyper Bloom เนาะเพราะฉะนั้นช่างหัว buff ไปนะครับช่างหัว buff ไป มาที่เราก็คือ Hyper Bloom ไปเรื่อยๆครับ Hyper Bloom ไปเรื่อยๆหลบมาทางด้านนี้ครับโจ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 วางแมงกะพรุนนะครับวางโล่จงลี่นะครับทุกคนครับอย่าให้สายฟ้าหมดนะครับแปะพืชนะครับสายฟ้าต้องมาครับสายฟ้ามาก็ ulti ใส่เลยนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็วางแมงกะพรุนซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับ ก็ทำเวลาได้ดีมากนะทุกคนนะ55 วินะครับ55 วิสำหรับทีม Hyper Bloom นะครับ คือ Hyper Bloom เหมือนกันโอ้โหเราก็แบบ ไม่คิดอะไรเลยนะเอะอะก็ Hyper Bloom นะครับก็ง่ายๆนะครับแต่ว่ารอบนี้พี่จะเอาลีเน็ตมาด้วยนะครับสังเกตว่าจะเดี๋ยวจะพยายามลองเอาลีเน็ตมา stun หุ่นดูว่าได้ไหมนะครับมาถึงแล้วก็เปิดนะครับ เสร็จแล้วก็ตีลูกน้ำจ๊อกๆไปนะทุกคนนะด้วย2ตัวนะครับทุกคนครับ
这里。
นี่แน่นะครับทุกคนครับเอาหมอไปยืนตีนะครับด้วยความที่มันเป็นน้ำอยู่แล้วเราก็ยังไม่ต้องกดยูโกฮากินะครับกดหน่อยก็ได้นะครับเพื่อเป็นการ save damage นะครับแล้วก็ตีไปนะครับด้วย Hyper Bloom เนาะ ฆ่าไปทีละตัวเลยครับทุกคนครับ อ่ะแล้วก็หมอไปตีไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยให้มันพ่นน้ำไปทุกคนนี่มันก็จะมารวมกันละมารวมกันแล้วก็เสร็จดิพี่ รวบเลยครับทุกคนครับรวบตีด้วยไรเด่นเลยนะครับป้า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 บเข้าไปนะครับทุกคนครับ
微光无限。
นี่แน่ครับทุกคนครับเอาหมอไปมาตีต่อนะครับทุกคนครับเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นหุ่นแล้วก็ตีตัวนี้ก่อนตีตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนครับ
来点灯光。
มันมีตัวน้ำแข็งครับทุกคนครับมันมีตัวน้ำแข็งอย่าให้มันรอดครับอย่าให้มันรอด
无处遁逃。
เดี๋ยวมันกลางโล่เรื่องของเรื่องเดี๋ยวมันกลางโล่นะครับทุกคนครับ ปาดครับทุกคนครับ เอามันหายก่อนเลยครับเนี่ยมันกลางโล่จนได้ทุกคน มันกลางโล่แล้วจะกินเวลาเราแล้วนะครับทุกคนครับกินเวลาเราละ โอเคโล่แตกครับโล่แตกรีบเก็บกันก่อนครับโอเคเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับมาปึ้มครับทุกคนครับด้วย ตัวของน้องนะครับทุกคนครับ ไอ้นั่นก็ขยันหมุน ทำเราเหลือเกินนะครับ33วิสำหรับหุ่น2ตัวนะครับทุกคนครับ ปาดดูครับทุกคนครับ
意识永恒。
ได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้ไหมครับ26วินะครับตีตัวหุ่นตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนั้นมันเข้ามาครับดูแววแล้วนะครับตัวนี้จะไม่เดินครับ ป้าบเข้าให้นะครับวางอตินะครับทุกคนครับ
看破。
โจะเข้าให้นะครับหมอไปมาครับทุกคนครับ14วินะครับทันอยู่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 ครับทุกคนครับทันอยู่ครับ เรียบร้อยครับสวยงามครับ ตีตัว mage ก่อนนะไอตัว mage น้ำแข็งอะเดี๋ยวมันกลางโล่ได้เมื่อไหร่นี่คือชิปจะบังเกิดนะครับแต่ถ้าเก็บได้ไวเนี่ยก็คือ wave เดียวน่าจะเก็บลงอยู่แล้วเมื่อกี้พี่ตีไป wave นึงก็เกือบตายแล้วนะครับทุกคนครับถ้าใครแบบของแรงอะไรเงี้ยก็คงไม่มีปัญหานะส่วนหุ่น2ตัวเนี่ย ตัวหนึ่งมันจะไม่เดินครับไอตัวที่เหมือนยิงปืนอ่ะมันจะไม่ค่อยเดินนะครับแล้วก็ไอตัวใหญ่ๆมันจะวิ่งเข้ามาหาเนาะ ตีตัวปืนก่อนนะครับ โอเคด่านแรกผ่านไปได้อย่างสบายๆนะ ได้เพิ่มชำนาญธาตุมานะครับทุกคนครับตัวแรกก็เจอก็คือปูนะครับด่านที่2นะครับมาถึงก็แปะพืชครับทุกคนครับ เอาน้ำใส่ก่อนนะครับทุกคนครับเติมสายฟ้าด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ชาร์จตีด้วยโคโคมินะครับเพื่อทำลายโล่มันทำลายโล่มันเรียบร้อยครับต่อล่วงแล้วครับทุกคนครับล่วงแล้วก็เอานาฮิดะมาตีครับนาฮิดะมาตีครับเสร็จแล้วก็น้ำด้วยนะครับสลับน้ำและนาฮิดะนะครับสายฟ้าก็จะหมดครับหมดสายฟ้าด้วยนะครับ วางน้ำนะครับทุกคนครับโล่แตกครับโล่แตกก็กดโล่ก่อนครับแปะพืชครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ชาร์จตีนะครับทุกคนครับด้วยโคโคมิครับวางแมงกะพรุนเข้าไปครับ เติมสายฟ้าด้วยนะครับเติมพืชด้วยนะครับมันล่วงครับมันลงไปข้างล่างครับมันลงไปข้างล่างครับทุกคนครับ ulti ใส่เลยครับทุกคนครับทำลายโล่มันอย่างรวดเร็วครับชาร์จตีครับชาร์จตีครับเพื่อทำลายโล่ครับสายฟ้ามานะครับ ulti สายฟ้านะครับทุกคนครับแมงกะพรุนชาร์จตีครับทุกคนครับชาร์จตีเติมพืชด้วยนะครับขยันสลับออกมาตีพืชด้วยนะครับทุกคนครับ เติมน้ำครับแมงกะพรุนไปหมดครับทุกคนครับพืชมาครับทุกคนครับเรียบร้อยครับ เวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับนี่ก็คือใช้ตัวเม็ดนะครับมันจะทำลายโลกปูได้เร็วมากนะ เอาละครับทุกคนครับ มาดูครึ่งล่างนะครับ โอเคครับตีตัวเอลิไมต์ผู้หญิงก่อนนะครับตีตัวเอลิไมต์ผู้หญิงก่อนครับหลักการครับโจ๊ะโจ๊ะวางวงไว้ตรงนี้นะครับโจ๊ะโจ๊ะนะครับทุกคนครับเติมน้ำนะครับทุกคนครับเติมน้ำโอ้โหมันโดดมาแล้วครับ ulti ครับสวยครับแล้วก็ ulti ไรเดนต่อครับเพื่อจะได้ไม่โดนไถนะครับแล้วก็ตีเน้นตีตัวผู้หญิงก่อนเลยครับทุกคนครับให้มันมารวมกันตรงนี้ครับเพราะอีก2ตัวมันวิ่งเข้ามาครับ ตุ๊บตับตับตุ๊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 บตับระวังไอ้วงนั้นด้วยนะครับทุกคนครับ เอา หมดไป1 wave ครับทุกคนครับเก็บไม่ลงครับหมดไป1 wave เก็บไม่ลงครับวางวงครับ วางวงครับลุยต่อครับเติมน้ำครับทุกคนครับเติมน้ำน้ำหมดครับสวยครับ ulti ไรเดอร์นะครับทุกคนครับแตกไป1นะครับแตกไป1ครับผู้หญิงแตกแล้วครับเหลือเอลิไมต์2ตัวนะครับ แตกไหมครับทุกคนครับสวยครับ ตัวที่2ครับทุกคนครับตัวที่2 ulti หมอไปก่อนครับทุกคนครับ สายฟ้าไรเดนหมดนะครับทุกคนครับอย่าลืมดูครับแหมกินเวลาไปนิดนึงนะครับวิ่งเข้าไปใส่เลยครับทุกคนครับไผ่เม่า2ตัวนะครับไผ่เม่า2ตัวก็ตีก่อนเลยครับตีก่อนเลยครับอีกตัวหนึ่งเป็นหินครับทุกคนครับอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกคิดว่าน่าจะเป็นพืชครับน่าจะเป็นพืช ulti ใส่ไปเลยนะครับทุกคนครับ เติมสายฟ้าเข้าไปนะครับทุกคนครับแล้วก็ ulti อะไรได้เลยดีกว่าครับทุกคนครับเผื่อมาโดน2ตัวนะครับนี่ครับทุกคนครับมาโดน2ตัวจริงครับพยายามอย่าให้มันฉีกออกจากกันนะต้อนเข้าไปหากันแบบนี้ครับทุกคนครับหันหน้าด้านหนึ่งอ่ะให้มันเดินเข้ามานะครับทุกคนครับ มันจะได้โดนพร้อมกัน2ตัวนะครับน้ำหมดนะครับเติมน้ำก่อนครับ ulti ครับหมอไปก็หมดครับทุกคนครับเตรียมหมอไปก็หน่อยครับทุกคนครับ ulti ครับเสร็จแล้วยังไงครับไรเดนเต็มไหมครับต่ออีกตัวหนึ่งเป็นพืชจริงๆครับอีกตัวหนึ่งเป็นพืชจริงๆไรเดนไม่เต็มครับไรเดนไม่เต็มเอาหมอไปตีนะครับทุกคนครับใกล้จะตายแล้วครับ1ตัวครับทุกคนครับเหลืออีก1ตัว10วิทันครับทันครับเก็บไปครับเรียบร้อยครับด่านที่2ก็ผ่านไปได้นะครับชิวๆนะชิวๆนะไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลย มาดูด่านที่3นะครับด่านที่3นะครับเอเลไมต์มากับฟาตุยปืนครับโอ้โหตัวจอมกระโดดนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเดี๋ยวแปะพืชให้หมดก่อนนะครับทุกคนครับแล้วก็ แปะน้ำเข้าไปนะครับแปะน้ำเข้าไปเติมสายฟ้าด้วยนะครับโอ้ยโดนขังในกรงครับทุกคนครับ นี่แน่ครับทุกคนครับตีตัวเอเลไมต์ก่อนก็ได้ครับตีตัวเอเลไมต์ก่อนก็ได้ มันมีหลายตัวนะครับทุกคนครับมันมีหลายตัวไอตัวปืนไปนู่นแล้วครับทุกคนครับไอตัวปืนไปนู่นแล้วเจอแมงกะพรุนครับทุกคนครับเจอแมงกะพรุนครับ วางโล่จงลี่ไว้นะครับทุกคนครับจริงๆวางพลาดครับทุกคนครับลืมกดชาร์จครับแต่ไม่เป็นไรครับตีไปก่อนครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วไปหาไอตัวปืนนะครับตัวปืนชอบไม่เดินนะทุกคนนะแล้วก็ยิงใส่ครับด้วยจงลี่ไปก่อนครับตุ่มครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็แปะพืชเข้าไปนะครับทุกคนครับวางน้ำนะครับเสร็จแล้วก็ Hyper Bloom นะครับ ulti ครับจุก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  ulti ตัวนี้ครับตุบตับตุบตับตุบตับรัวเข้าไปครับรัวเข้าไปมี2ตัวไม่มีปัญหาครับทุกคนครับพืชเมล็ดออกดีครับเยี่ยมมากครับแตกไป1ครับเหลืออีกตัวหนึ่งครับเหลืออีกตัวเดียวครับเหลืออีกตัวเดียวสลับเอาพืชมาตีครับจงลี่มา drop ด้วยครับทุกคนครับตับเขาให้นะครับเรียบร้อยครับ1 นาทีกว่าๆนิดๆนะครับมีเวลา2 นาทีสำหรับครึ่งร่างนะครับ ในการตีบอสนะค่อนข้างน่าจะไหวนะครับคิดว่าน่าจะไหว มาถึงปุ๊บเปิดไรเดนนะครับทุกคนครับแล้วก็ตีทักทายนะครับ ป้าบป้าบนะครับทุกคนครับ วางวงนะครับทุกคนครับป้าบป้าบนะครับเสร็จแล้วมันจะหมุนหมุนก่อนนะครับมันจะหมุนหมุนก่อน จริงๆเราไม่ควรจะรีบกดเลยนะครับพลาดครับทุกคนครับ เอาไรเดนปาดแทนแล้วกันนะครับทำลายโล่น้ำแข็งด้วยไรเดนนะครับจริงๆแล้วมันเป็นตัวคอปปิเลียสนะครับคือตัวผู้นะทุกคนนะมันไม่ได้มาคู่กันเหมือนที่คิดไว้ครับโอ้มันแค่ตัวผู้ตัวเดียวครับ ดีเลยครับเราเอาตัวของ นิวเสียมาพอดีครับทุกคนครับ น่าจะได้เปรียบพอสมควรครับน่าจะได้เปรียบพอสมควรครับเก็บพลังงานครับเก็บพลังงานครับ บอกเลยว่า เก็บพลังงานเติมน้ำนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็หมอไปครับหมอไป ulti นะครับทุกคนครับโจ๊กเข้าให้นะครับเสร็จแล้วก็กาโร่เหรอกาโร่เจอนิวเสียเข้าไปครับล่วงครับบอกเลยว่า skill เดียวล่วงครับเติมสายฟ้าครับหมอไปมา drive นะครับหมอไปมา drive ด้วย Hyper Bloom ไปเรื่อยๆนะครับมีเวลาอีก1 นาทีนะครับตอนนี้ครึ่งหลอดนะครับมีสุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงถ้า stun ไม่ลงนะครับก็เอานิวเสียตีเข้าไปอีก1ทีครับโอ้โหอย่าเพิ่งรีบตีครับแขนมันยังไม่งอกครับมันเรียบร้อยแล้วครับมันหมด phase ครับแม่ไม่ทัน stun ครับมันหมด phase ก่อนครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ครับเดี๋ยวมันก็งอกใหม่เอาไรเดนป่าดเลยดีกว่าครับป้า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 35 วิโอ้ยชิวนะเอ้ยชิวอ่ะ เอาจริงชิวอ่ะ มันพ่ายแพ้ต่อ Hyper Bloom นะครับเอานิวเสียมาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มันมีตัวเดียวในเกมนะ ก็คือตัวของดินเน็ตนะครับ ก็สบายสบายไปนะครับทุกคนครับง่ายจังเลยอ่ะ ง่ายจังเลยพี่บอกเลยว่าง่ายจังเลย ง่ายจังเลย ไม่ยากเฮ้ย Spiral Abyss รอบนี้ง่ายกว่ารอบที่แล้วอีก ง่ายกว่ารอบที่แล้วอีกตอนแรกคิดว่าโอ้โหเขาบอกว่า ในลีกนะครับพูดตามตรงเลยเขาบอกว่าคอปิเลียสกับคอปิเลียมาด้วยกัน2ตัว ulti พร้อมกันต้องมีทั้งนิวมานิวเซียไม่ใช่ครับทุกคนครับเป็นคอปิเลียสตัวเดียวนะ เป็นคอปิเลียสตัวเดียวมันก็เลยง่ายเลยครับ ง่ายเลย ง่ายเลยโดยเฉพาะทีม Hyper Bloom บนล่างนี่คือแบบมันแพ้ Hyper Bloom ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ไม่ต้องเล่นอย่างอื่นแล้ว ตัวละครใหม่เมืองน้ำนี่ก็ไม่ต้องเปิดแล้วไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นใช้แค่ตัวของลินเน็ตตัวเดียวก็เก็บอยู่นะครับเพราะว่านี่นะครับ ทันนิรันดร์ของโคปิเลียสนะครับเราก็ลืมอ่านชื่อดีๆนะมันเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้มันแพ้ตัวของ ลินเน็ตนะครับจริงๆถ้าสมมุติว่าจังหวะแรกอะพี่ไม่รีบกดลินเน็ตไปก่อนนะตอนที่มันยังไม่ได้กลางรั่วถ้ารอให้มันชาร์จพลังก่อนแล้วพี่เอาลินเน็ตตีนะถ้าพี่ตีได้ครบ3ทีนะครับมันจะโดน stun มันจะตายเร็วกว่านี้อีก มันจะตายเร็วกว่านี้อีกแต่ว่าบังเอิญว่าเราแบบโลกมาถึงปุ๊บเรากด skill ไปก่อนนะครับนึกว่ามันจะมาถึงมันจะเข้า phase เลยมันจริงๆมันมีลำแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ มันก็เลยไม่ทัน stun แต่ว่าเราแค่ดับ ulti มันได้นะครับมันอยู่ในโหมดปิดพลังงานมันก็ตายง่ายอยู่ดีนะครับก็ตีไปเรื่อยๆมันก็ตายอยู่ดีเวลาก็เหลืออยู่ดีนะครับซึ่งครึ่งบนก็ ง่ายๆนะครับ ทุกคนครับมีน้ำมานะครับแนะนำว่าเอาเม็ดน้ำมามันก็1ก็ทำลายโล่ตัวนี้ได้ง่ายนะครับ2ก็ทำลายโล่ตัวนี้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ ไอตัวมากุเคกิเจอ Hyper Bloom เข้าไปนะครับมันมาตัวเดียวนะมันไม่ได้มา3ตัวมันง่ายมากครับเพราะว่าพอมาโดน Hyper Bloom เข้าไปรัวๆมันตายเร็วมาก ครึ่งล่างก็ไอตัวน้ำจ๊อกๆนะครับมันก็แพ้อยู่แล้วเนาะแพ้ Hyper Bloom อยู่แล้วนะครับเนื่องจากมันเกิดมาเป็นน้ำนะครับส่วนไอ2ตัวนี้มันก็แพ้ตัวของลินเน็ตอยู่แล้วนะครับเราเอาลินเน็ตมาแป๊กๆมันก็โดนลดพลังงานนะครับแต่ว่าต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ก่อนนะหลักการคือถ้าฆ่าตัวนี้ไม่ได้มันจะกินเวลาเราไปประมาณนาทีหนึ่งนะครับในการทำลายโล่มันอ่ะเพราะว่าเราต้องไล่ฆ่าลูกมันก่อนนะครับไล่ฆ่าแมลงมันก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะช้าตรงนี้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเก็บตัวนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเก็บตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะไม่ค่อยเดินนะครับแล้วก็มาเก็บตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเก็บตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้มันจะเดินมาหานะครับก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะ ง่ายๆง่ายๆพูดเลยว่าง่ายกว่ารอบที่ผ่านมาอีกรอบหนึ่งนะครับเอ็นสไปรัลบิทรอบนี้บอกเลยว่าง่ายนะ ง่ายตั้งแต่ด่าน9ด่าน10แล้ว11ก็ง่ายครับ12ก็ง่ายอีกครับเพราะฉะนั้นง่ายหมดเลยนะง่ายหมดเลย รู้สึกสบายครับสบายใจละรอบนี้นะทุกคนนะตัวอะไรก็ได้แหละเอามาเถอะนะครับถ้า damage พอมันก็ผ่านนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ